มันไม่ต้องง้อต้องขอเขามันได้แบบ
ทำไม
คนที่รักก็ได้รอดและปลอดภัย
เอาไปทำอะไร เดี๋ยว เอาไปทำอะไร
40
อุ้ย40แล้วขึ้นแล้ว
แล้ว
ทำไมอ่ะ
40 ให้จ้ะ
เมื่อกี้ยังขอ20อยู่เลย
แล้วพ่อเขาขอ20อันพ่อจ่ายลูกค้าที่ดีเยอะนะแล้วก็
ร้องเพลง
เราพี่กินมาเด็กกินเด็กดีแซนี่นี่นี่เร็วพ่อนะเร็วๆไว้โอเคไหมลูกค้าที่ดีเยอะ
มาตรงนี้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 เร็ว
ดีเยอะไปเร็วแล้วก็ค่าเลยค่าเลยคืนได้โอเคไหมโอเคนะ
ตัวตึงระยอง มีตังเก็บยังเนี่ย
อย่า
ดังแล้วยังไม่มีตังเก็บอีกเหรอ
ถ้าอยากได้100 ต้องร้องเพลงแล้วถ่ายได้
โอ้โห โอ้โห
ไปเร็วไปเจอก๊อกแก๊กอีกแล้วนะคะแจ๊ค
กูไม่ถ่ายแล้วกูไปแล้ว
เอาน้องน้อยจะไปไหนต่ออ่ะ
ให้อยู่เท่าไหร่
เดี๋ยวแล้ว
โอ้โห
โอเค พูดไม่เกษนะให้อะแล้วยี่สิบ
เดี๋ยวให้ตังค์เดี๋ยวให้ตังค์
และนี่ล่ะค่ะวิเคนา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  รู้ไหมแค่ลาสนามาโบย
เต้นด้วยดี อ้าว
ไม่เคสมาเลสนะ เราสนีแล้วก็โบโฮย ฮาลาสุนาเลเวเฮโย ฮอราฟานาลาซีเฮ Hey, cat, who for you, Hara? Hey. แค่นี้ก่อนนะคะ
แค่นี้เหรอ?